โคตรสวยอ่ะ มา ไปไหน วาดฐานไว้ก่อนแม่ มันจะได้เพราะว่าดูสวยๆอ่ะ อืมติด เล่นเลย สิแกแกสิ ก็น่าจะ ดี อ่ะอีกเดี๋ยว
อันนี้ทำเป็นอะไรเก้าอี้เหรอ
ใช่
นี่เก้าอี้นะทุกคน
เออ
อ่ะอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ตัวเอง
อย่าไปกดแรงนะดิ
โอ้ ก็บันได
อ่าเอาวางเลยเอาวางเลย
แล้วก็บันไดบันได บันไดบันได
นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ขอหมุนโชว์ทุกคนหน่อย นี่หน้าบ้าน
เดี๋ยวเรียงรถก่อนนะขอเรียงรถก่อนว่าจะได้มีรถ
อืม
มีรถด้วย อย่าแม่ไม่รู้รถจะมาก่อนครับ
ก็ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
บ้านจากไม้ไอติมเป็นบ้านไม้ ข้างบนเป็นผ้าบ้านสีฟ้าข้างล่างเป็นผ้าบ้านสีม่วง
นี่มันเป็นบ้านหรือที่จอดรถ
เออที่บ้านจอดรถ
หันมามองหน้าเลย
บ้านครับ อันนี้ที่บ้านครับ
เข้าบ้านเข้าบ้าน เอารถเข้าบ้าน นี่ป้ายบ้านได้เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากำลังจะปลูกต้นไม้กัน อ่าเดี๋ยวแม่ยิงให้นะ อ่าปลูกต้นไม้เลยจ้า เบบี
เออ พอได้ไหม
ระวังดูนะ เออเอาปลายเสียบลงไป เย้สำเร็จ ต้นต่อไปนะ
ร้อนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นการปูกระเบื้อง ข้างบ้านนะจ๊ะ อืม
ให้เท่ากัน ดันดิ
อันนี้อยากส่งให้ครูนะ
ไปเดี๋ยวเตรียมเอาบ้านไปส่งถือ ถือไหวไหม
เดี๋ยวนี้นะ
ใช่ อย่าไปดึงตรงนั้นสิ อย่าไปดึงตรงนั้น เออ ใต้ฐาน ยกดีๆ เออ หันหน้ามา โอเค
ก็เลยเลขที่เท่าไหร่
อันนี้เลขที่สิบเจ็ด